ครับเราก็จะมาลองเครื่องคูโบต้าสี่สูบรุ่นนิยมเหมือนกันนะครับวันนี้จะเป็นรหัส วี หนึ่งสามศูนย์ห้า ก็บอกเลยนะครับทางร้านเราจะเน้นเครื่องเดิมๆไม่มีแกะไม่มีเปิดอ่าคัดสวยๆให้ลูกค้าไปครับ ทางร้านเราก็จะผ่านน้ำให้ทุกตัวเวลาลองเครื่องดูข้างในนะครับเอานี่ข้างในขาวแวบเลยครับอ่า ไม่ต้องห่วงครับทางร้านเรา ดูแลให้อย่างดี น้ำมันเชื้อเพลิงเราไว้บนอย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปใช้ติ๊กใช้อะไรเครื่องดีเร่งได้ปกติอ้าวฟังเสียงเลย อ่านะครับสูบใหม่ๆนี่ควันเกินไม่มีเลยนะครับ อ่า ดูน้ำมันเครื่องขึ้นก็เร่งอ่า โอเคครับน้ำมันขึ้นเลี้ยงตัวเดียว ฟังเสียงนะครับ แล้วครับนี่เอส อ่าท่อระบายครับ ไม่มีไอไม่มีหลวมนะเดี๋ยวเร่งให้อีกทีนึง โอเคนะครับเร่งไม่มีสะดุดอ่าเดินเบานี้ไม่ไอไม่หลวมไม่ดันไป นี่ดับก็ได้เลยนะครับ เวลาดับมีแรงอัดแรงเหวี่ยงนะครับแล้วก็มีสวิตช์อันนี้ไว้ต่อดับอย่างเดียวนะครับเจ้าครับ